อดีตของการฟังเพลงแบบเดี่ยวกันกำลังเปลี่ยนไป Microsoft พาคุณเข้าสู่ยุคใหม่ของเสียงแชร์กับ Shared Audio บน Windows 11 ฟีเจอร์นี้ช่วยให้คุณแชร์เสียงจากคอมพิวเตอร์ไปยังหูฟังไร้สายหรือสปีกเกอร์ 2 ชุด พร้อมกันโดยใช้เทคโนโลยี Bluetooth Low Energy Audio ที่ประหยัดพลังงาน และมีประสิทธิภาพปัจจุบัน Microsoft เริ่มปล่อยให้ทดสอบ ในกลุ่ม Windows Insider ช่อง Dev และ Beta อย่างไรก็ตามจุดที่น่าสนใจคือ นี่คือจุดที่คนใช้มักพลาด Shared Audio ไม่ได้เป็นเพียงการแชร์เสียงแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงประสบการณ์การใช้งาน เครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณอย่างสิ้นเชิงแล้ว คุณคิดยังไง การแชร์เสียงแบบนี้จะเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้ชีวิตของคุณหรือไม่ และนี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้น ฟีเจอร์นี้เหมาะสำหรับการดูหนังหรือฟังเพลงร่วมกับเพื่อนโดยไม่รบกวนใครการใช้งานก็ง่ายมากๆ เพียงแค่เปิดใช้งาน Shared Audio Preview ใน Quick Settings คุณก็สามารถเชื่อมต่อหูฟัง 2 ชุดกับเครื่องเดียวกันได้ทันที นอกจากนี้ระบบ LE Audio ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน Windows 11 เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมายังช่วยเพิ่มคุณภาพเสียงให้ดีขึ้นอีกด้วย โดยเฉพาะในการประชุมออนไลน์และเล่นเกมเทคโนโลยีนี้คล้ายๆกับ Auracast ของ Google บน Android 16 ที่รองรับใน Pixel 8 และ Galaxy S 24 แต่นี่คือจุดที่คนใช้มักโต้แย้งกัน การที่ Shared Audio ในระยะแรกรองรับเฉพาะ Copilot PC รุ่นใหม่ เช่น Surface Laptop 13.8 และ 15 นิ้ว รวมถึง Surface Pro 13 นิ้ว จากนั้นขยายไปยัง Samsung Galaxy Book 5 360 และ Galaxy Book 5 Pro ทำให้ผู้ใช้บางกลุ่มรู้สึกว่าเป็นการจำกัดตัวเลือกอย่างไรก็ตามอุปกรณ์หูฟังที่ใช้งานได้ต้องรองรับ Bluetooth LE Audio เช่น Samsung Galaxy Buds 2 Pro Buds 3 Buds 3P Pro และ Sony WH-1000XM6 รุ่นล่าสุด ซึ่งแสดงให้เห็นว่า Microsoft กำลังพยายามขยายฐานลูกค้าให้กว้างขึ้น โดยสรุป Shared Audio คือก้าวกระโดดสู่ยุคใหม่ของเสียงแชร์บน Windows 11 ที่จะทำให้การดู Netflix หรือฟังเพลงคู่กันเป็นเรื่องง่ายๆ โดยไม่ต้องแย่งหูฟังอีกต่อไปคุณรู้สึกยังไงกับการเปลี่ยนแปลงนี้ มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ